วัดก็เข้า เหล้าก็กิ๋น วันนี้มาเช็คอินที่ลาบไก่พันแหวน <laughs> เอกอีเอกเอก หมูเชือดเลย ลาบไก่เมืองดิบ รับประกันความลำโดยเสี่ยอาร์ม ลาบหมูคั่ว ย่างรวม ฉ่ำๆ เยิ้มๆ และแอ๊บหมู ต้มแซ่บเนื้อแม่ลูกอ่อน เสี่ยวเอ้อ ตั้งโต๊ะ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ พนมสองมือขึ้นกราบ
ลาบไก่เบอร์ 1 ย่านโอลด์ทาวน์ในเมืองเชียงใหม่ วิธีการกิ๋นลาบไก่ของผมก็ต้องมีท็อปปิ้งโรยๆ มันเป๋นแคบไก่ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีตั๋วโรย ใบมะกรูดทอด หมอบอกหมอขอเบิ้ลเนี่ย ขอเบิ้ลเอาไม่ใส่ จะไปวัดอะนะ โอ้ แสนกำอ้าง โจ๊ดลาบไก่ร้านเสี่ยอาร์มเนี่ย แล้วก็ตี้สำคัญครับ ผักกับลาบ ผักขาวตอง ผักไผ่ โอ้ everybody ยอก ของมันต้องมี ของมันต้องสด น้ำอารมณ์ดี อันนี้เมนูคุณหนูครับ children เมนู แต่กล้องเปิ้นบ่กิ๋นของดิบ มันต้องสั่งไป ก็ เออ เขาก็เข้าท่าครับ เอาจีกับข้าวนึ่งนะ แล้วก็มาหีบแซ่บๆ กั๋นออกมา อันนี้เพื่อความเป็นสุขอนามัยต้องใช้ช้อนกลาง จากนั้นก็ มันเปื่อยครับ มันเปื่อย ซด น้ำอารมณ์ดี อันนี้จิ้นส้ม คือจิ้นส้มนี่ผมต้องบอกนะครับว่า มันจะมีของเคียงเนาะ พริกแต้และหอมขาวหรือว่ากระเทียมครับ เนี่ยมันเหมาะถูกใจ แล้วก็ย่าง คางหมูย่าง ม้วนๆ ม้วนๆ เยิ้มๆ จิ้มกับน้ำจิ้มมะขามครับ ตะกี้คาง อันนี้คอครับ มีสองอย่าง คางกับคอ แล้วก็คอ ดูดหัวมือ อันนี้มา ขอข้าวนึ่งเมินอ่ะ เพราะนี่ก็คือแอ๊บหมู แอ๊บหมูนี่นะ ผมว่าเปิ้นย่างอ่ะ ปิ้งเนาะ ปิ้งจ๋นหอม เหมาะแต๊ๆ สุดท้ายเนี่ยคือไส้อั่วครับ กิ๋นไปทำว่าติดลมเนี่ย แม่ๆ หน่อย เอาท็อปปิ้งโรยๆ ก็ตกอัน โอ้ เนี่ยหอมก็ <laughs> ไส้อั่วนี่ก็เต็งหนึ่งในย่านนี้เหมือนกั๋น คุณผู้ชมครับ ไม่เมา แต่ไม่เหมือนเดิม สรุปรสชาติให้เต็ม 5 ขิง ระบบการจัดการและบรรยากาศ โอ้ย นั่งกิ๋น มันถึงมีความสุข คือแต๊ๆ เนี่ยนะ ท้าวแสนกำอ้างจะไปใส่ขันดอก วันสุดท้ายรถมันติด ผมก็เลี้ยวๆ ลับมาตี้ลาบไก่พันแหวน แล้วก็ตี้สำคัญนะครับ บ่ต้องแบบวัยรุ่นจ๋าเนาะ เราเรียกว่าบรรยากาศสบายๆ คนทำงานมาถึงโต๊ะด้านหน้าด้านใน โอ้ ความจริงเปิ้นแก๋งเป๋นหม้อๆ ครับ ขายตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับ เสี่ยอาร์มนี่เป๋นไวยทยากร ท่องควบคุมการแสดงครับ ส่วนไก่นี่เป๋นอินเสิร์ตไปเนอะ บ่ได้เอาไก่นี่มาฆ่าแล้วก็มาลาบนะครับ ระบบการจัดการผมให้ 5 เขียง และราคาเต็มโต๊ะ everything jingle bell กิ๋นประมาณ 3-5 คนนะครับ เฉลี่ยหัวละ 100 เพราะราคาอยู่ที่ 555 สรุปราคา 5 เขียง ทั้งหมดทั้งมวล ผมให้เต็ม 15 เต็ม 15 เขียง มาเต๊อะ ลาบไก่พันแหวน มาเต๊อะ มันตึงลำ